ตรวจงานนักเรียนนะครับ หน้าปกธรรมดา นะ หน้าปกธรรมดา เล่มนี้สิ ในปกฮากว่า เชื่อไหมนะครับ ว่า กำลังตรวจงานเด็กนะครับ แต่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ แต่ว่าตกใจนิดนึง เปิดไป ร้อง เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ผมเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอ?